บ่ธรรมดา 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 อีหยังครับบ่ธรรมดา อ๋อ มันเป็นพวงมาลัยพาวเวอร์สิครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย มาดูกันเลยนะครับ ไปเบิ้ง ไปเบิ้ง เอาบ่ มักบ่ คันนี้ คันนี้ ราคา อ้าว คันนี้ก็ราคา 85,000 แพงอยู่บ่ครับ เก็บหมดแล้วเด้รถอะครับ อ้าว เก็บหมดแล้ว เก็บหมดแล้ว เก็บมาหมดแล้ว ซื้อไปใช้โลดครับ รถมาใหม่ เข้าใหม่ เพิ่นฝากขาย อ้าว ไปดูกันเลย ภาษีบ่ขาดเด้อครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค แค่นี้ เดี๋ยวจะฟ้าวดับ ดับเลยครับ ปิดสวิตช์กุญแจเลย เอาไง เก็บหมดแล้ว เอา เก็บหมดแล้ว เก็บหมดแล้ว รถคันนี้ เก็บหมดแล้ว ครับ สวัสดีครับ จากช่องชัชภูมิ ชัยภูมิบ้านเรานี่ครับ วันนี้ คลิป Isuzu TFR ประมาณปี 2539 เล่มทะเบียนมีพร้อมเลย คันนี้เก็บหมดทุกอย่างแล้ว เก็บหมดทุกอย่าง คอมใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยเนาะ คอม ไอ้ ใช่ไหม คอมแอร์หรือว่าไอ้ไดชาร์จเนาะ อ๋อ ไดชาร์จ คอมแอร์หรือว่า เว้าผิด เว้าผิด ไดชาร์จนี่ เปลี่ยนใหม่เลยนะ เก็บหมดแล้ว เก็บสภาพ เก็บสภาพหมด แม็กสวย เก็บสภาพหมด นี่ ยางใหม่ ลูกค้าบอกว่ายางใหม่ ยางใหม่ นี่ มาทางนี้ก็ดู นี่เลยครับ นี่เลย นี่ สดเลย คันนี้นะ ในสภาพแบบเบาะนี้เย็บมาใหม่ หุ้มใหม่ อีกอย่างที่เพอร์เฟกต์ เพอร์เฟกต์อะไร <laughs> ไม่ถึงกับเพอร์เฟกต์ แอร์ เพิ่นบอกว่าเย็นเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบ หนาว หนาวเลย จะใช่ไม่ใช่ เข้ามาดูได้นะ เข้ามานี่แหละ ผ่านช่องชัชภูมินี่แหละครับนะ ทักมาเลย อันนี้ล่าสุดเลยนะ ลูกค้าบอกว่า ลงให้แน่ ลงให้แน่ ลงขายให้อ้ายแน่ ท้ายนี่ โอ้ กริปนะอย่างหนาอย่างหนาเนี่ยดู ใส่ข้าวใส่อะไรมาเนี่ยใส่เข่ามาละ เก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้ว ครับ ช่วงลงช่วงล่างไม่เป็นสนิมเก็บหมดเลย เอา เก็บหมดเลยเก็บหมดเลยเก็บมาหมดแล้ว ซื้อไปใช้ได้รถแอร์เย็นเจี๊ยบ เอาด้วยเอาด้วยบ้านไหนหลังคาเก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้ว เก็บหมดแล้ว นี่ เก็บใหม่หมดเลยตาไฟโอเคสวยเลย ระบบไฟก็ออกหมดนะ สำคัญคือแอร์เย็นนี่แหละนะ ใครสนใจเดี๋ยวบอกราคา บอกราคา 85,000เป็นไงแพงไหมครับ 85,000แล้วเก็บมาหมดแล้วอะ85,000แพงไหม ถ้าว่าแพง มาทักมาเดี๋ยวลดให้นะครับ เอาละกับ Isuzu TFR คันนี้ก็ปี39นี่แหละไม่มั่นใจพอดีเจ้าของรถก็ยืนอยู่นี่แหละ ไม่ได้เอาเล่มมาก็อยู่ประมาณปี39อ๋อสนใจก็ทักมาโทรมานะครับ